เป็นกระแสทั่วโลกไปแล้วล่ะค่ะสำหรับ สาม ซุปเปอร์สตาร์ของเกาหลีใต้อย่างลิซ่า BLACKPINK วี BTS และพัคโบกอม ที่จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมเพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์เครื่องแต่งกายสุภาพบุรุษประจำฤดูซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ของแบรนด์ Celine ซึ่งจัดขึ้นเป็นการส่งท้าย Paris Fashion Week ขอบอกเลยว่าทั้ง สาม ซุปเปอร์สตาร์เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับ และเป็นที่สนใจของนิตยสารแฟชั่นชั้นนำของโลก ช่างภาพรัวชัตเตอร์กันทั่วงานกันเลยทีเดียวค่ะ